วิกฤตฝุ่น PM 2.5 เป็นเรื่องยากจะหลีกเลี่ยงค่ะ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ย่อมจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะสามารถทำได้ โดยเราสามารถดูแลสุขภาพตัวเองท่ามกลางฝุ่น PM 2.5 ได้ดังนี้ค่ะ 1. เช็คค่าฝุ่น PM 2.5 เป็นประจำ ก่อนออกจากบ้านแนะนำเลยนะคะ ให้กดเช็คค่าฝุ่นจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีไว้ให้บริการ เพื่อจะดูว่าพื้นที่ที่เราอยู่ หรือที่เรากำลังจะเดินทางไปนั้นมีค่าฝุ่นสูงมากน้อยขนาดไหน ปัจจุบันนี้มีแอปพลิเคชันที่เราสามารถโหลดไว้ในมือถือได้เลย เช่น Air 4 Thai ของกรมควบคุมมลพิษ และแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นของ GISTDA ค่ะ เลี่ยงการอยู่กลางแจ้ง ถ้าเกิดเป็นไปได้ควรจะอยู่แต่ในอาคาร แล้วปิดประตูหน้าต่างให้สนิท ป้องกันและลดความเสี่ยงในการสูดดมฝุ่น PM 2.5 เข้าไปเพิ่ม รวมถึงควรที่จะต้องลดเวลาการอยู่นอกบ้าน และงดกิจกรรมกลางแจ้ง จนกว่าสภาพอากาศจะอยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ใส่หน้ากาก N95 กรณีที่จำเป็นต้องออกจากบ้านควรต้องใส่หน้ากากอนามัยชนิด N95 ซึ่งจะป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าหน้ากากอนามัยทั่วๆไปค่ะ หลีกเลี่ยงการสวมใส่เสื้อผ้าที่มีคุณสมบัติอมฝุ่น PM 2.5 เลี่ยงการใส่เสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยสังเคราะห์ เพราะเนื้อผ้าสามารถเกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่าย แล้วก็จะดึงดูดฝุ่นได้ดีมาก แนะนำเลยนะคะว่าควรจะใส่เสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยฝ้ายเป็นหลักค่ะ เพราะมีความสามารถในการดูดฝุ่นได้น้อยที่สุด นอกจากนี้ก็ควรต้องสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด เช่น ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว เนื่องจากอนุภาคที่เล็กมากๆของฝุ่น PM 2.5 อันตรายถึงขนาดที่สามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราได้เลย เวลากลับถึงบ้านให้รีบอาบน้ำสระผม เพราะฝุ่น PM 2.5 นั้นมีขนาดเล็กมาก สามารถติดต่ออยู่ตามเสื้อผ้า เส้นผม ผิวหนังของเราได้ นอกจากนี้ในวันที่ค่าฝุ่นสูง ควรต้องปิดหน้าต่างและประตูเพื่อป้องกันฝุ่นจิ๋วเข้ามาในบ้านได้ค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผัก ผลไม้ เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบให้ร่างกายแข็งแรง แนะนำเลยนะคะว่าเราควรจะต้องงดของทอดของมัน และอาหารรสจัดในช่วงนี้ เพราะยิ่งกินอาหารเหล่านี้จะยิ่งทำให้อาการไอกำเริบ แล้วจะมีเสมหะเหนียวข้นเพิ่มมากขึ้นรวมถึงการเลือกกินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ และลดการอักเสบในร่างกายก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจ เช่น วิตามิน A ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยลดการอักเสบ และลดอนุมูลอิสระของเซลล์ในร่างกาย อาหารที่มีวิตามิน A สูง เช่น มันหวาน แครอท ผักกาดหวาน ปลาทูน่า แคนตาลูป มะม่วง บรอกโคลี ไข่ ตับ เป็นต้น วิตามินซี มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นตัวช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับชั้นผิว ทำหน้าที่ซ่อมแซมกระดูกอ่อน เส้นเอ็น ช่วยลดการอักเสบ การติดเชื้อ และกำจัดแบคทีเรียกับไวรัสไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย อาหารที่มีวิตามินซีสูงก็เช่นบรอกโคลี พริกหวาน กะหล่ำปลี ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ วิตามิน E ช่วยป้องกันเซลล์ที่ถูกทำลาย มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน อาหารที่มีวิตามิน E สูงก็เช่น กุ้ง แอลมอนด์ ผักโขม ผักปวยเล้ง มะเขือเทศ อะโวคาโด เมล็ดทานตะวัน น้ำมันคาโนล่า เนยถั่ว มะม่วง และกีวีเป็นต้น เบต้าแคโรทีน ช่วยป้องกันการเกิดโรคในร่างกาย ลดความเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อาหารที่มีเบต้าแคโรทีนสูงก็ยกตัวอย่างเช่น ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ชะอม มะระ คะน้า ผักกาดหอม ข้าวโพดอ่อน หน่อไม้ฝรั่ง มะละกอ และมะม่วงเป็นต้น ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ ใช้วิธีจิบน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย ช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด ให้เลือดไหลเวียนได้ดี หรือถ้าเกิดใครมีอาการไอเนื่องจากแพ้ฝุ่น การดื่มน้ำจะช่วยทำให้ชุ่มคอ ช่วยขับเสมหะ และสิ่งสกปรกออกจากระบบทางเดินหายใจได้ค่ะ จิบน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งสำหรับคนที่มีอาการไอจนเจ็บคอ หรือแสบคอเพราะฝุ่น PM 2.5 แนะนำเลยนะคะ ลองจิบมะนาวผสมน้ำผึ้งเพื่อที่จะทำให้ชุ่มคอ อันนี้จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ใช้ได้ผลดีทีเดียว วิตามินซีในน้ำมะนาวนั้นจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ และกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ ส่วนน้ำผึ้งนั้นก็จะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ ลดการอักเสบ ซึ่งจะช่วยทำให้อาการเจ็บคอหรืออาการแสบคอบรรเทาเบาบางลงค่ะ คราวนี้ลองมาดูวิธีการหรือแนวทางของแพทย์แผนไทยกันบ้างนะคะ โดยนายแพทย์ขวัญชัย วิสิทธานนท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้ข้อมูลไว้ค่ะ บอกว่าในช่วงสถานการณ์ PM 2.5 การดูแลปอดและหัวใจถือเป็นสิ่งสำคัญเลย ตามศาสตร์แพทย์แผนไทยก็มีข้อแนะนำนะคะว่าเราควรงดน้ำแข็งและอาหารที่มีฤทธิ์เย็น ถ้าเกิดมีอาการเหนื่อยง่ายหรือว่าอ่อนเพลีย ก็ควรต้องบริโภคยาหอมเพื่อบำรุงหัวใจ เช่น ยาหอมอินทจักร นวโกฏ เทพจิต ทิพโอสถ ควรกินอาหารหรือสมุนไพรเพื่อต้านอนุมูลอิสระ โดยเน้นการกินผักผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน A และเบต้าแคโรทีน เช่น ผักบุ้ง ตำลึง บรอกโคลี หรือผักที่มีสีแดง เหลือง ส้ม เช่น ฟักทอง มะเขือเทศ แครอท ข้าวโพด มะละกอ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีสีแดง ม่วงแดง น้ำเงิน เช่น หม่อน หว้า มะเกี๋ยง ตะขบ น้ำสมุนไพร เช่น อัญชัน ฝาง ว่านกาบหอย ตรีผลา น้ำกระชาย กระเจี๊ยบ มะขามป้อม ส้ม มะนาว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวก่ำ ข้าวสีนิล ข้าวสังหยด ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวลืมผัว และสมุนไพรต้านอนุมูลอิสระ เช่น กะเพรา ขมิ้นชัน กระชาย กระเทียม ขิง การขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ วิธีการดูแลตนเองเราก็จะยึดหลักการคือกินอาหารผักผลไม้ที่มีฤทธิ์ช่วยระบายสำหรับอาหารที่แนะนำค่ะ เช่นสะเดาน้ำปลาหวาน แกงเลียง แกงขี้เหล็ก น้ำพริกผักจิ้ม เครื่องดื่มก็เช่น น้ำมะขาม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำตะไคร้ น้ำมะขามป้อม น้ำตรีผลา น้ำรางจืดเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ก็แนะนำให้ประชาชนออกกำลังกายในห้องที่ปิดมิดชิด ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เช่น ฤาษีดัดตน มณีเวช โยคะ ชี่กง และอีกหลายรูปแบบครั้งละ 30 นาที สัปดาห์ละ 3-5 วัน ที่สำคัญค่ะ ไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้ง ควรต้องดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ